ยันตรายดลใจให้สาธุชนทั้งหลายทั้งแปดทิศ ได้หลั่งไหลถ่ายเทมาร่วมบริจาคทรัพย์สร้างเจดีย์ให้เสร็จลงโดยพลัน และสักการะบูชาอย่าได้ขาด ขออานุภาพจงปรากฏเพื่อโปรดสัตว์ ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เทอญ สาธุ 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 Vanditvā ācariyapādaṃ mesakariyasampinthayā yaṃ sabbadosaṃ vinassanti siri sabbā asiri debbā ayyavico dayāmaṃ mahesuraṃ paṭhavāsaṃ visuddhadevesa sabbodhi sabbodhi bhayamā saṅghe mantu mārasiddhi. โอม พระภูมิพระธรณี กุงภารีตัง เปยยะปริวารา เอหิ สัทธายะ อาคัจฉันตุ ปริปุณ อาชันตุ สวาหายะ รับโทรศัพท์ไปให้หน่อย <coughs> สวาหายะ มานามัมมิ sirasā nāgo paṭhaviyaṃ aparibhārato saṅghe mantu sabbadā. Sukhasampatti sabbadā. Purimadisaṃ dhataraṭṭho ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Āganeyyasmiṃ gandhabbo ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ virūḷhako ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Haratismiṃ devā ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ virūpakkho ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Bāyabbarasmiṃ nāgā ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Īsānasmiṃ yakkhā ca mahārājā uttarasmiṃ kuvero ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Īsānasmiṃ ca mahārājā īsānasmiṃ yakkhā ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca.
ม Sūpabyañjanasampannaṃ paribhuñjantu. Om namo buddharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo dhammaratanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo saṅgharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Uparimādisaṃ disābhāge cattāro devā mahādevā cando ca suriyo ca indo ca brahmano ca seyyathīdaṃ surakkho ca ṭhito ca surakkho ca devaseṭṭho ca devapuññako ca ete cattāro devā mahādevā. Buddhapassanā dhammapassanā saṅghapassanā buddhagāravatā ehi samāgantvā āgacchantu paribhuñjantu. Āgacchantu paribhuñjantu. Ṭhito ca surakkho ca devaseṭṭho ca devapuññako ca caraṃ vā ṭhitaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā sayānaṃ vā divaṃ vā rattiṃ vā rattiṃ vā sabbadā taṃ rakkhantu mahādevā. สาธุ ให้ท้าวมหาเทพทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้กล่าวเป็นภาษาบาลี เชิญท่านมาทั้งแปดทิศสถิต ณ โต๊ะบวงสรวง ประสานแม่พระธรณี แม่พระคงคา รุกขเทวดา ภูมิเทวดา อากาศเทวดา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าวัดเจ้าวา ภูมิดั้งภูมิเดิม ให้ท่านได้เข้าใจถึงเจตนารมณ์ท่านพระครูปัญญาวัฒนกิจ ประธานสงฆ์ประธานดำเนินการก่อสร้างมหาเจดีย์สถิตไว้ในพระศาสนาแผ่นพระธรณีวัดมะเกลือใหม่แห่งนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชาของพุทธศาสนิกชน เพื่อส่งเสริมพระศาสนาคำสอนของพระองค์ให้ดำรงอยู่ได้ถึง 5,000 ปี ตามอายุพระศาสนาที่พระองค์ทรงวางไว้ บัดนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเราทวยเทพเทวาทั้งหลาย ที่ได้สถิตประดิษฐานอยู่ทุกขอบจักรวาลได้เสด็จมาร่วมกัน ณ บัดนี้ ขอให้เอากล้องมาถ่ายธูปเสี่ยงทายไว้ด้วย ว่ามีเลขมงคลที่จะสำเร็จเร็วหรือเปล่า รีบถ่ายเสี่ยงทายเดี๋ยวนี้ก่อนที่จะแตก ให้รีบถ่ายเอาไว้ใกล้ๆ นะครับ <coughs> พราหมณ์ผู้ประกอบพิธีจะกล่าวโองการหลวงของสำนักพระราชวัง อัญเชิญ ณ บัดนี้ Āyantu bhonto devā saṅghāyo ข้าแต่กรุงเทพนิกรอมรพรหมินทร์อมรินทราธิราช Sagge kāme เทพเจ้าซึ่งสิงสถิตทิพย์พิมาน มาศเมืองสวรรค์ช่อฉันกามาพจร อากามาพจร เทพเจ้าอันมีมเหศรศักดาเดชอันสิงอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาล ถ่ายแล้วให้รีบออกไปนะครับ อย่าเข้าใกล้นะครับ จะให้พราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธี ในขอบเขตเขาจักรวาล อันตริกเข วิมาเน อีกทั้งวิมานภูมิเทวดาเป็นอาทิ ทั้งท้าวจตุรถ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวกุเวนุราช ท้าวกุเวนุราช ทั้งท้าวจตุรถ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวกุเวนุราช อันเป็นใหญ่แก่คนธรรพ์ กุมภัณฑ์อนันตนาค ยักษ์เสนาบดี ฝูงผีขโมดมารยาแม่หาเหหงไพร อสุรกายอันร้ายกาจ พวกภูตผีปีศาจผีเสื้อน้ำทุกประเทศ เถื่อนถ้ำทุกเทินเขาทุกถิ่นแนวลำเนา ห้วยหนองคลองระหานทานท่าและป่าชัฏ อีกทั้งพระพัสบดี พรหมยักษ์ พรหมรักษ์ยักษ์กุมาร พระกาฬพระการี พระธรณี พระคงคา พระสยามเทวาธิราช เสื้อเมืองทรงเมืองหลักเมือง อีกทั้งพระภูมิเทวาผู้มีมหิทธิฤทธิ์อันสิงสถิตอยู่ในขอบเขตแว่งแควนแสนโกฏิจักรวาลทวีปน้อยใหญ่ไตรโลกธาตุ ขออัญเชิญมาสโมสรสันนิบาตประชุมไม่พร้อมกันแล้วโปรดรับเครื่องสังเวยพลีกรรมอันข้าพเจ้าน้อมนำถวาย อันข้าพเจ้าน้อมนำถวาย ขอนมัสการพระภูมิเทวาผู้มีมหิทธิฤทธิ์จงเสด็จมาสถิต ณ อาสน์อันปูลาดวิจิตรบรรจงสู่มณฑลตำแหน่งอันข้าพเจ้าตกแต่ง น้อมนำถวายเพื่อความสบายมงคลเจริญ ขอเชิญพระภูมิเทวาโปรดเมตตารับเครื่องแปรบูชาทั้งมาลาธูปเทียนอันข้าพเจ้าจงนงเนียนน้อมนำถวาย ขอเดชะแห่งคารวะธรรมและพลีกรรมที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำแล้วนี้ ขอพระภูมิเทวาธิบดีได้โปรดคุ้มครองรักษาโดยดลบันดาล ให้พิธีบวงสรวง ขออนุญาตแม่พระธรณี เปิดพระธรณี แม่พระคงคา รุกขเทวดา ภูมิเทวดา อากาศเทวดา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าดั้งเจ้าเดิม ภูมิวัดภูมิวา เทวดาอารักษ์ที่สิงสถิต ณ ธรณีสงฆ์แห่งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงรับทราบในมโนนึกของท่านเจ้าอาวาสองค์บารมีจะสร้างคุณงามความดี สร้างมหาธาตุเจดีย์องค์ใหญ่เพื่อประดิษฐานพระสารีริกธาตุและพระพุทธรูปเก่าแก่องค์ศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดมะเกลือใหม่แห่งนี้ได้นำพาญาติโยมสร้างมหาเจดีย์ขอให้ท่านทั้งหลายจงเปรมปรียินดีปราโมทย์ได้อนุโมทนาบุญอนุญาตให้เปิดดินตัดต้นไม้อย่ามีโทษมีภัยมีเวรแก่เจ้าวัดเจ้าวาคณะกรรมการผู้ทำงานให้ตลอดปลอดภัยถ้าท่านยินดีแล้วก็จงอนุโมทนาแล้วได้บุญด้วยการประทานพรอันประเสริฐให้หยาดฝนบนท้องฟ้าหลั่งไหลมาชโรมปังพื้นพระสุธาทั้งที่ราบที่รุ่มที่ดอนให้ชุ่มฉ่ำและชุ่มเย็นด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเทวานุภาพจงทุกประการเทินสาธุสามบทดังๆสาธุ สาธุ สาธุเพื่อกระชับให้มั่นคงบทสุดท้ายก่อนที่จะถวายเครื่องบวงสรวง มองไปเห็น เลขมงคล3ตัวแล้วก็แสดงว่าท่านพระครูครับเทวดายินยอมพร้อมใจเสร็จเร็วแน่นอนอนุโมทนาสาธุนะครับสาธุ สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันเตสัคขโมคทัง สรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตานุภาโว สัทธาราคตุติภริตวา นะเมตังสเมตาภทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนคหาเนเคหะปทุมหิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชรทรวิสเมยขคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธุเมสุนันตุธัมมัสสวนการโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนการโร อายัมพทันตาสาธุข้าพเจ้า จะขอน้อมกล่าวอัญชุลีประนมน้อมขึ้นเหนือเสียนสิโรธเทพยดาเจ้าจงเปรมปรีปราโมทมโนสารจรงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติวงศ์อันเรืองเดชทั้งท้าวไทยเทเวศทั่วทิศาสาธุสักเคในช่องชากามาผจรสว่างกาเมในกามาพบอันจังหวัดวงจารูเปเทพยดาผู้ดำรงอยู่ในรูปภพ Girisikharataṭe อยู่ในห้วงมหรรณพสิงขรเขตคุณเขา Cantalikkhe เทพเจ้าที่อยู่กันเนืองแน่นในอากาศ Vimāne อยู่ในวิมานมารัตนมณเฑียรทอง Dīpe raṭṭhe เทพเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวง Ca gāme เทพเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ Taruvanagahane เทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้พฤกษาสาร Gehavatthumhi khette เทพเจ้าที่อยู่ตามบ้านเรือนและโรงนา Bhummā เทพเจ้าที่อาศัยอยู่ตามพื้นภูมิภาค Cāyantu devā เทพเจ้าทั้งหลายเอ๋ย วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญให้ท่านเสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วย Jalathalavisame เทพเจ้าที่อยู่ตามห้วงเหวผาฝั่งน้ำและบนบก มิได้เสมอกัน Yakkhagandhabbanāgā ใช่แต่เท่านั้น อีกทั้งยักษาและคนธรรพ์และปู่พญานาคราชผู้เป็นใหญ่ Tiṭṭhantā santike yaṃ เทพเจ้าผู้มีความสุขทุกตำบล Munivaravacanaṃ อีกทั้งฤๅษีมุนีนาถทุกแห่งหน ท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยตบะเดชา Sādhavo เทพเจ้าทั้งปวง me จงเกษมตามลำดับ Suṇante จงตั้งโสตสดับอัดอลำเลิศ ขอเชิญเถิดทุกๆพระองค์วันนี้ ข้าพเจ้าจะขอเชิญให้ท่านเสด็จลงมาอนุโมทนามหากุศลใหญ่ ในการก่อสร้างองค์มหาเจดีย์ประดิษฐานไว้ ณ ธรณีสงฆ์วัดมะเกลือใหม่แห่งนี้ โดยมีท่านประธานสงฆ์ในพิธีคือท่านพระครูสุตกิจสาระ ขออภัย โดยท่านพระครูปัญญาวัฒนกิจ ท่านรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน เจ้าอาวาสวัดมะเกลือใหม่ ท่านมีศรัทธาอันยิ่งใหญ่ในพระศาสนานำพาญาติโยม สร้างองค์มหาเจดีย์